ยินดีต้อนรับสู่ Lucky Number เลขนำโชค รีวิวเลขฮิต เลขเด็ด เลขดัง เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม กัปตันใหญ่โตงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม ให้เลขชุดสามตัวบน หนึ่งห้าแปด หนึ่งห้าศูนย์ ศูนย์ห้าแปด แปดห้าศูนย์ ชุดสองตัว ห้าแปด ห้าศูนย์ เลขชุดสองตัวล่าง สามแปด แปดสาม เก้าแปด แปดเก้า กระต่ายน้อยนำโชค งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม ให้เลขเด่นหก เด่นรอง เลขชุดสามตัว เก้าหกห้า เก้าหกสาม เก้าห้าสาม สามหกห้า เลขชุดสองตัว หกห้า หกเก้า หกสาม ห้าเก้า ห้าสาม เก้าสาม สิบเลขขายดีงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม ศูนย์แปด เก้าห้า สองแปด เจ็ดเก้า ศูนย์สี่ ห้าศูนย์ สองเจ็ด สามแปด สี่เก้า หกห้า ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์